เชฟจอมหอมครัววันนี้พาทำเมนูผักดองสามรสนะครับ ทำง่ายนะครับ เปรี้ยวหวานอร่อย ทำง่ายในวันเดียวครับ อ่ะ มาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็ตามด้วยเกลือครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ น้ำเปล่าครับ แล้วก็เปิดไฟเบาๆนะครับ คนทุกอย่างให้ละลายให้หมดเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ เมื่อทุกอย่างละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำในส่วนของผักของเราครับ มีหอมแดงแตงกวา แครอท พริกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็ใส่ได้เลยนะครับ เราก็นำผักทุกอย่างเนี่ยมาหั่นพอดีคำก่อนนะครับ แตงกวาก็หั่นให้มีความหนาหน่อยนะครับ อย่าบางมาก แล้วก็หอมแดงก็หั่นครึ่งก็พอครับ ในส่วนของพริกเองก็พอประมาณนะครับ หนาพอประมาณครับ แล้วเราก็ใส่ผักทุกอย่างนะครับ ลงเข้าไปในโหลเลยครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย
เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็เติมน้ำที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ ลงไปให้ท่วมผักทั้งหมดเลยครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัด
นี่แหละครับ ท่วมผักหมดแล้วนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับ กดๆลงไปให้โดนน้ำให้หมดนะครับ
ลองสักครั้งรับรองไม่มีวันลืม
แล้วก็ปิดฝาเลยครับ เชฟจะพักทิ้งไว้เนี่ยหนึ่งคืนเท่านั้นครับ
สอนทำให้
เมื่อเปิดฝามาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภายในวันเดียว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดองต่อก็ดองได้นะครับ ผักดองสามรสนี่เป็นเมนูเกาหลีเกาใจกันเลยนะครับ เป็นเมนูที่มีโปรไบโอติกเยอะจริงๆนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เอาไปแกล้มกับกับข้าวนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ข้าวหมดหม้ออีกตามเคยครับ ลองทำตามกันดูครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อ